Hello my friend, welcome to MadamLin lifestyle โคกหนองนามาดามหลินนะคะภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ เป็นวิถีชีวิตของ เกษตรกรนะคะ หลัง เสร็จสิ้นฤดูการเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำที่มีปลานะคะ ปลาธรรมชาติมาอาศัยอยู่ อันนี้ก็จะเป็นการ หาปลาโดยการสูบน้ำออกไปจากแหล่งน้ำนะคะ นี่ทาง พี่น้อง ชาวภาคอีสานนะคะ เขาก็หาปลาที่มันอาจจะหลบอยู่ตามโคลนตมนะ นี่นะคะ ก็โกยใส่ตะกร้ากัน พอได้ปลานี้แล้วนะคะ ทาง เขาก็จะ แบ่งกันเนาะ อาจจะเอาไปขาย อาจจะเอาไปกินนะคะ แล้วแต่ค่ะ นี่ก็ ทางฝ่ายผู้หญิงเขาก็มาให้กำลังใจ <laughs> เตรียมห่อข้าวนะคะ ก็คงจะใช้เวลาพอสมควรค่ะ เพราะเขาจะรอให้น้ำสูบหมดบ่อเนาะ แต่ระหว่างนี้พอมันเริ่มเห็น เนินดินเขาก็จะลุยหา ตามนั่นนะคะ เห็นไหมคะ ปลา เขาจับได้ใส่ตะกร้านะ แหล่งนี้นี่ก็จะติดถนนนะคะ เส้นทางถนนย่อยนะคะ ขออภัยมีเสียงรบกวนค่ะ เขาก็งงนะคะ แต่ตะโกนขออนุญาตเขาไปแล้วนะคะ ว่าขออนุญาตบันทึกวิดีโอค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อที่ปกติจะมีดอกบัวนะคะ เขาจะปลูกบัวไว้ด้วย เป็นแหล่งน้ำใกล้ที่นาค่ะ ก็จะมา วิดบ่อหาปลากันนะคะ น่าจะเป็นการเหมาเนาะว่าบ่อนี้ลงเนี่ย เขาคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วเขาก็ลุยนะคะ หาทีมงานมาช่วยกัน เป็นวิถีชีวิตของชาวนาภาคอีสานหลังเกี่ยวข้าวนะคะ ก็ท่านใดที่เคยมีประสบการณ์นะคะ หรืออยู่ในพื้นที่ ภาคต่างๆนะคะ มีวิถีชีวิตแบบนี้บ้างกันหรือไม่นะคะ ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันประสบการณ์กันดูนะคะ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย see you again.